ปัญหาที่พบเจอลูกยางหัวโช้คตัวล่างเสื่อมสภาพไปที่เรียบร้อยทำการเบิกตัวใหม่เปลี่ยนให้เรียบร้อยครับ ใช้เวลาเพียงไม่นานโช้คอัพคู่หน้าและคู่หลังก็ติดตั้งเสร็จไปที่เรียบร้อย detail ในการใส่ล้อยังคงเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นการใส่ยางให้ตรง mark ชุบลมการเติมลมปอได้ค่าปอมาตรฐานรวมถึงการถ่วงยางให้ได้ balance ให้มากที่สุดก่อนใส่ล้อใหม่ทางเราก็ทำการเตรียมพื้นผิวดุมให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็ทำการยกล้อใส่เข้าที่ตัวรถมิติล้อในขณะที่กำลังหมุนก็จะหล่อประมาณนี้เลยครับต่อมาก็ทำการวัดความสูงให้ลูกค้าดู อยากได้สูงแค่ไหนเตี้ยแค่ไหนแจ้งทางร้านได้เลยครับเมื่อทรงนี้ถูกใจแล้ว ทางเราก็ขอเช็ดยางให้เลี่ยมแปดพร้อมกับการขันปอนให้แน่นเติมหลังจากนั้นก็นำรถไปตั้งศูนย์ล้อให้เรียบร้อยครับล้อ TC 105N สี NK Dark โอบรัดด้วยยาง Hankook Kinergy Eco 2 195 50 R16 จัดทรงโดยโช้คสตาร์ปรับเกียร์ Profender feeling ในการขับขี่บอกเลยว่ามีความสุขแน่นอนครับ ทางเราก็ขอติดสติ๊กเกอร์ไว้สักนิดนึงครับถ้าสติ๊กเกอร์ไม่ตรงไม่ต้องสืบครับว่าเกิดจากอะไรลูกค้าคนสวยแจ้งว่าตามมาจาก TikTok ก็รับของแถมไปเลยครับร้านเรามีบริการล้อท่อโหลดเบรกฟิล์มกรองแสงเคลือบแก้วเซรามิกรวมถึง remap ฮอนด้าและยังคงเหมือนเช่นเคยดู